เซนโปโร ให้คุณค่า ให้ชีวิต
ลำเบิ่งลำเบิ่งเอาตบมือให้เราเนี่ยเอาตบตบ เอาลำเบิ่งพ่อใหญ่ลำเบิ่งเอา
แม่นว่าเด็กขันบอกเพื่อนล่ำมีหลายรูปแบบหมอลำแนบขอสาธยายให้ท่านทั้งหลายได้ฟังคักคัก เอาละบาดนี้เข้าสู่รายการลุงแนบเล่านิทาน <laughs> นี่พ่อใหญ่แนบนี่พ่อใหญ่สุนทร อยู่น้ำกัน แสดงให้พี่น้องลูกหลานได้เบิ่งทางเวทีทางซีดีทางหนังหลายๆเรื่องมาแล้ว เมื่อนี้พ่อใหญ่แนบจะมาเล่าเรื่องนิทาน เป็นนิทานก้อม
อ๋อนิทานก้อม
นิทานก้อม
นิทานสั้น
นิทานบานนี้สิเขาเรื่อง เป็นนิทานก้อมนะ เรื่องแรกคือเรื่องว่าคนหูหนวก คนหูหนวกหนวกทั้งบ้าน ลุงมีแกเป็นคนบ้านนอกชอบออกทำไร่ไถนา มีเมียชื่อว่านางมาทั้งแม่ยายพ่อตาก็เป็นคนหูหนวกหูหนวกเพิดทุกคนเลย
โอ้ย
ผู้ใดมาถามก็ว่าไปคนละทางคนละทิศละทางกันนั่นคือคนหูหนวก หูหูหูทุกคนก็ต้องมีหู หูหนวกคือหูไม่ดีแต่ว่าหูลุงมีมันครึ่งดีครึ่งหนวก ลุงมีแกเป็นคนบ้านนอก ชอบออกทำไร่ไถนา มีเมียชื่อว่านางมาทั้งแม่ยายพ่อตาก็เป็นคนหูหนวก สองคนเดินมาใกล้บ้าน เดินผ่านหน้าบ้านพอดีจึงร้องถามไปยังลุงมีนึกว่าคนหูดีที่แท้ก็คนหูหนวก
ลุง บ้านกำนันไปทางไหนครับ
โอ้ยขายว่าได้ดอกเป็ดซื้อมาไว้เลี้ยงตัวล่ะ
ผมถามว่าบ้านกำนันไปทางไหนสักที
ขายบ่ได้ขายบ่ได้หนีเมียบ่ให้ขายเป็ดซื้อมาไว้เลี้ยง
ไอ้นี่ว่าผมพ่อได้มาถามซื้อเป็ดผมถามว่าบ้านกำนันไปทางไหน
โอ้ยก็ยังว่าขายบ่ได้ยังว่าบ่ขายดอกบ่ขายบ่ขาย
โอ้ยกลับเลย
ถามก็ถามคน
นางมานั้นก็อยู่บนบ้าน ทุกวันอยู่กันสุขี เป็นเมียที่รักของลุงมีอยู่กันมาหลายปีไม่เห็นมีเรื่องราว เขา อันว่างหันมีสองคนเขามาถามซื้อเป็ดเขาว่าบ่ขายบ่ขายมันก็ยังบ่ยอมกันยังว่า
ผู้ใดเว้าผู้ใดว่าข่อยไปเล่นผู้ชาย ว่าข่อยไปมีชู้
ข่อยบอกมันอยู่มันก็บ่ยอมมันจะซื้อเอาจังไดกันยังวะ
โอ้ยยังสิข่อยบ่ยอมเด้อข่อยบ่ได้ไปขี่รถมอเตอร์ไซค์นำผู้ใดข่อยบ่ยอมข่อยบ่ยอม
เอา ข่อยบอกมันอะไรข่อยว่าเจ้าแล้วว่าขายมันก็ยังบ่ยอมอยู่
โอ้ยโอ้ยยังสิข่อยบ่ยอมดอกข่อยสิไปบอกอีแม่ข่อยสิไปบอกอีแม่แล้วไปไปเฮ้ย ตายแล้วตายแล้วอีแม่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 ข่อยบ่ยอมข่อยบ่ยอมพออีนางมันว่าข่อยไปมีผัวใหม่มันมีผู้บ่าวใหม่ซอยกันแน่อีแม่
ไผเว้าไผว่า บักใดเว้าบักใดว่ากูสิขายงัว กูบ่ขายเด้อสิว่ากูสิหาได้มา กูบ่ขายแท้
ข่อยบ่ยอมข่อยบ่ยอมเลิกเป็นเลิกเศร้าเป็นเศร้านะแม่ข่อยบ่เอาแล้วผัวกูเนี่ย
ป้าโธ มาโพดมาโพดเหรอ ป้า เพื่อจะเป็นเฒ่าสุนทรเป็นผู้เว้า
ข่อยบ่ยอมข่อยบ่ยอม
บ้า กูไปถามเบิ่งกันนะ
ไปไปข่อยเลิกแล้วแม่เด้อข่อยบ่เอาแล้ว
หูหูหู ทุกคนก็ต้องมีหู หูหนวกคือหูไม่ดีแต่ว่าหูลุงมีมันครึ่งดีครึ่งหนวก
ป้าโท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  เฒ่าสุนทร เจ้าที่เป็นผู้ไปว่าข่อยสิขายงัว
โอ้ย จะสูบไม่สูบมันเรื่องของกูก็เงินกูซื้อเองอะบุหรี่เนี่ย มันโทษทันอะไรนักหนาเล่า มารณรงค์นะห้ามสูบบุหรี่ห้ามสูบบุหรี่แน่จริงทำไมไม่ สั่งห้ามขายล่ะก็ห้ามขายเนี่ยกูจะเอาที่ไหนมาสูบ
คันเจ้าบ่เว้า คนจังไหนจังสิหู้ ฝากเจ้าข่อยสินี่สิขายงัวเจ้านั่นล่ะเป็นผู้เว้า
กูเห็นตามที่สาธารณะมีชุมที่ไป ห้ามสูบบุหรี่วะอีตรงไหนสูบได้มันไม่เขียนว่าล่ะเชิญสูบบุหรี่
ข่อยบ่ขายเด้อเป็นตายข่อยก็บ่ขายเด้อซัวข่อยสิหาได้มาเด้องวดตัวนี้เด้อข่อยบ่ขายเป็นเด็ดขาด
มันจะเป็นจะตายมันก็เรื่องของกูเว้ยกูสูบกูเองกูตายก็ไม่มีใครมาเกี่ยว เฮ้ยไม่สนใจหรอก เรื่องแค่นี้เว้ยมารณรงค์ห้ามสูบบุหรี่แน่จริงก็สั่งปิดโรงงานดิ
คุณ หนีผิดเราใส่ง่ายๆหน้าตาดื้อๆเนาะเฮ้ยปวดกินหัวมึงเอ้ยกูขี้เดียดอะไรเด้
อันนี้คือนิทานคนหูหนวก แม่นว่าเด็กกันฟังเนื้อเจ้าคุณพอชัดท่าว่าพื้นความเฮห้าหัวขวนมวนซึนในโลกนี้เราบ่มีไผลืนเกินเพชรพินทองตอบสนองได้ทุกรูปแบบตัวของผมนี่ก็คือลุงแนบลูกยะโสธรนพดลดวงพรและเป็นคนตั้งชื่อเจ้าบ้านจือจำได้ไผเห็นการแสดงก็มีหลักมีเกณฑ์มีหน่วยมีหยาบเฮียนมาจากหมอลำเสาพงพาผู้เป็นบิดาใดประสิทธิ์และประสาทวิชาการด้านต่างๆยกตัวอย่างการลองการล่ำจนได้มีคนนำหอมเห็นแน่นอัง
เซนโปโร น้ำมันสกัดเย็นจากธรรมชาติ ที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย เช่น น้ำมันมะพร้าว น้ำมันรำข้าว น้ำมันกระเทียม น้ำมันงาขี้ม่อน และอื่นๆอีกมากมายหลากหลายชนิด รวมไว้เป็นหนึ่งเดียวในหนึ่งแคปซูล สามารถตอบโจทย์ทางด้านสุขภาพให้กับทุกเพศทุกวัยได้ในทุกมิติ เซนโปโร ให้คุณค่าให้ชีวิต